สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี จะมาอัปเดตข่าวของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกที่ บี บี จะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือ แบรนด์ Miss Berry ที่น้อง Liuyu ของพวกเราไปเป็น Brand Spokesperson ได้ปล่อยภาพแล้วก็คลิปออกมาแล้วนะคะ น้อง Liuyu มาเป็น Sweetheart Bartender น่ารักมาก ทางแบรนด์เขาเขียนไว้ใต้คลิปนะคะว่า ใน gift box นี้จะเล่นอย่างไรดี บาร์เทนเดอร์ลึกลับคนนี้จะมาโชว์ให้ดู แล้วในคลิปของน้อง Liuyu นะคะ น้องก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ของทางแบรนด์ น่ารักมากทั้งคนทั้งของเลยทุกคน ดูสวยงามไปหมด แล้วเห็นแม่แม่จีนเขาบอกว่าเป็นไวน์นะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นไวน์หรือเครื่องดื่มอะไรกันแน่ แต่ขวดไวน์น่ารักเกินไปเนาะ เหมือนน้ำผลไม้เลย แต่ก็น่าจะเป็นไวน์จริงๆนะคะ และเรื่องที่สองนะคะ ก็คือแบรนด์ Mark Family นะคะ ก็มาอัพรูป spoil spokesperson ทั้งสามคน ที่เข้าร่วมกับแบรนด์ให้พวกเรามาทายกันเล่นๆนะคะ ว่าคือใคร และทั้งสามคนนะคะก็คือน้อง Mika น้อง Linmo และก็น้องเขอหยี่ค่ะ เตรียมรอดูกันได้เลยทุกคน แม่ๆของน้องทั้งสามเตรียมเปย์นะคะ เตรียมเงินซื้อมาร์กมาพอกหน้ากันได้เลยค่ะ และเรื่องที่สามในวันนี้ก็คือ แบรนด์ My Foodie ที่เอารูปมาสปอยเราก่อนหน้านี้นะคะ ได้เฉลยออกมาแล้วค่ะ ว่า Young Ambassador ของแบรนด์ก็คือน้อง Patrick ของพวกเรานั่นเองนะคะ ปรบมือรัวๆๆๆๆเลยค่ะ แบรนด์เข้าน้องอีกแล้ว คือดีมาเรื่อยๆเลยค่ะ มาเรื่อยๆ แม่ๆเตรียมเปย์น้องเสมอ และแบรนด์ไหนเข้าน้อง น้องก็ทำให้แบรนด์นั้นขายดิบขายดีจริงๆค่ะ เพราะแม่ๆเตรียมเปย์ให้น้องได้ชื่นใจตลอดเนอะ เราก็เตรียมตังเอาไว้ค่ะ และเรื่องที่สี่นะคะ ก็คือแบรนด์ โอ Fresh นะคะ ที่ปล่อยรูป Spokesperson มาก่อนหน้านี้ ได้เฉลยแล้วค่ะ ว่าน้องที่ได้ไปร่วมงานก็คือน้อง Linmo ค่ะ แต่ว่ายังไม่พอนะทุกคน ทางแบรนด์ได้ปล่อยคลิปของน้อง Linmo ออกมาแล้ว แล้วคลิปก็คือดีงามมาก ดีงามสุดๆ น้อง Linmo น่ารักมาก ผลิตภัณฑ์ที่น้องขายก็คือ โอ Fresh Rainbow Smoothie นะคะ เป็นอาหารเสริมที่ช่วยควบคุมน้ำหนัก มีทั้งไฟเบอร์สูงแล้วก็อร่อยด้วย ไปหาดูโฆษณาเต็มๆกันได้ น่ารักมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะ คือดีสุดๆอะ ทางแบรนด์ทำโฆษณาออกมาดีมาก และเรื่องที่ ห้า ในวันนี้นะคะ ก็คือน้องๆวง INTO one นะคะ มาทักทายแล้วก็ขอบคุณ วี ที วี จากต่างประเทศ สำหรับการสนับสนุนน้องๆ และหวังว่าจะได้พบเจอกันเร็วๆนี้ แล้วเราอ่ะชอบตอนที่น้องๆสวัสดีมากทุกคน คือน้องๆไหว้น่ารักมาก เราแคปมาเลยนะคะ น่ารักสุดๆ บอกเลยว่าน้องๆเหมาะที่จะมาเป็นเขยไทยค่ะ ทุกคนก็ไปตามหาดูคลิปเต็มๆกันได้นะคะ พูดหลายภาษาเลย และเรื่องสุดท้ายในวันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดตคลิปที่น้องๆอัพลงโซเชียลพอกรุบกริบนะคะ คลิปแรกนะคะก็คือคลิปที่น้อง Boyuan มาอัพลงค่ะ เป็นคลิปของเมื่อวานที่น้องๆเอา standee ของน้อง Rikimaru ไปงานวีย่าคานิวัล แล้วน้องๆก็มาเล่น standee ของน้อง Rikimaru กัน น่ารักมากเลยทุกคน น้องริกิก็มีความแคปไปลง ไอ จี Story นะคะ บอกว่าทุกคนบ้าไปแล้ว ฉันมีความสุขมากๆขอบคุณนะ คือน่ารักกันมากเลยทุกคน ชอบความน่ารักแบบนี้ของน้องๆวงนี้มากเลยอะ และอีกคลิปหนึ่งนะคะที่เราจะมาพูดถึงก็คือคลิปของน้อง Mika ที่อัพลงเหวยปอค่ะ น้อง Mika มาเต้นกับน้อง Santa แคปชั่นว่าคลาสเต้นวันแรกของเหล่าซือจ้านโต แล้วน้อง Mika กระดุกกระดิกมากเลยทุกคน น้อง Santa ก็เต้นเซ็กซี่เลยนะคะ ส่วนน้อง Mika ก็คือเจ้าลูกน้อยเพิ่งหัดเรียนเต้นโดยแท้ น่ารักมากๆๆๆๆทุกคนสามารถไปดูคลิปเต็มๆกันได้ในเหวยปอของน้องได้เลยค่ะ แล้วเราก็แอบคิดนะ หรือว่าคลิปนี้นะคะ ที่ปล่อยออกมาเพราะว่าใกล้ที่น้องๆจะไปร่วมรายการ Dance Room แล้วหรือเปล่า พวกเราก็รอดูรายการ Dance Room ที่น้องๆจะไปออกกันได้เลยค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวของน้องๆทั้งหมดนะคะ ที่ บี บี นำมาอัปเดตในวันนี้ อาจจะตกหล่นข่าวสารของน้องๆคนไหนไป ก็สามารถมาเพิ่มเติมให้เราได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และถ้าไม่เห็นเมนของตัวเองในคลิปนี้ก็อย่าน้อยใจไปค่ะ ตามไปดูคลิปอื่นๆได้มีแน่นอน และสำหรับวันนี้นะคะ บี บี ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับ บี บี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วมาเมาส์กันใหม่ ฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย